สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมจักรยานคู่ใจนะครับ มาเที่ยวชม บริเวณสวนโอจิมะ นะครับ ของพื้นที่โคโตคุ นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะฮะ อันนี้ก็คือสวนดอกไม้ นะครับ เป็นหย่อมๆนะครับ มีดอกไม้สวยงามอยู่หลายชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะขับจักรยานพาไปดูเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ที่เห็นอยู่ ใกล้จะถึงนี้เป็น ทุ่งดอกป๊อปปี้ นะครับ มีดอกป๊อปปี้กำลังบาน สะพรั่งเลยนะครับ แล้วก็ที่เห็นขาวๆไกลๆนี้นะครับ ก็เป็นดอก คาโมไมล์นะครับ ที่เรามักจะเอามาใช้ทำ เครื่องสำอางก็ดีนะครับ หรือเป็นพวก ยา นะฮะ บำรุงผิว นะฮะ นี่ สวยงามมาก นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีครอบครัวพาเด็กๆพาลูกมา พักผ่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลอดลำคลอง อันนี้จะมีคน มาเช่าเรือแคนูหรือว่าคายักพายเล่นด้วย นะครับ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลย ไม่ร้อนแล้วก็กำลังร่มรื่นเย็นสบาย นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ จะเห็นมีคน กำลังพายเรือ คายักกัน นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านบนนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟนะครับ ของสายชินจูกุ นะครับ แล้วก็ไปตามเส้นทางนี้เรื่อยๆก็จะร่มรื่น นะครับ เป็นริมน้ำมีลมเย็นๆพัดจาก ทางคลองนี้ ตลอดสายเลย นะครับ เลยจากจุดนี้ไปหน่อยหนึ่งก็จะเห็น ทุ่งป๊อปปี้ทุ่งหนึ่งครับ กำลังบานทั่วเลยป๊อปปี้ สวยมาก นะครับ ก็เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อน